ถ้าพูดถึงรถ Formula 1 หลายคนอาจจะนึกถึงเสียงเครื่องคำราม กลิ่นเบรกคาร์บอนควันขาว หรือท่าทางจริงจังของนักขับ ที่กำลังจะสตาร์ทบน grid แต่ของทั้งหมดนั้นนะครับ มีค่าน้อยลงทันที ถ้ายางไม่ทำงาน เพราะสุดท้ายนะครับ รถที่ซับซ้อนที่สุดในโลก มีแค่ 4 จุดเล็กๆที่แตะพื้น และมันก็คือยางเท่านั้นเอง และยางนี่แหละ ที่ทำให้ช่วงต้นยุค 2000 วงการ F1 เดือดระดับสงคราม เราเรียกมันว่า Tyre War หรือสงครามยาง Michelin กับ Bridgestone ย้อนกลับไปช่วงยุค 80 จนถึง 90 นะครับ เรื่องยางนะครับแทบไม่มีใครพูดถึงด้วยซ้ำ เพราะมันมีแค่เจ้าเดียวนั่นก็คือ Goodyear ทุกทีมนะครับใช้เหมือนกันหมด รถใครดี นักขับใครเก่ง ก็วัดกันไปตรงๆ grid เหมือนสนามซ้อมที่ทุกคนใส่ยางสเปคเดียวกัน แต่ต่างกันแค่setup กับใจนักขับ แต่พอกู๊ดเยียร์ถอนตัวในปี 1998 นะครับ เวทีที่สงบก็เหมือน grid ที่ถูกเปิดโล่งให้ทีมใหม่ขับเข้ามา Bridgestone จากญี่ปุ่นนะครับก้าวขึ้นมาเต็มตัว และอีกไม่กี่ปีต่อมา Michelin นะครับจากฝรั่งเศสก็บอกว่า ฉันก็จะลงแข่งด้วย กลายเป็นจุดเริ่มต้นสงครามเต็มรูปแบบครับ Michelin นะครับตั้งเป้าหมายว่าต้องโค่น Ferrari ให้จงได้ ไม่ใช่เกลียดส่วนตัวอะไรหรอกครับ แต่เพราะ Ferrari ในปลายยุค 90 คือตัวแทนของคำว่าไร้เทียมทาน พวกเขามีไมเคิลชูมาเกอร์นักขับที่ถูกขนานนามว่าเครื่องจักรรอสบรอนวางหมากกลยุทธ์โรลี่เบิร์นออกแบบรถที่ลงตัวไร้ช่องโหว่และเหนือกว่านั้นก็คือ Ferrari นะครับมี Bridgestone อยู่ข้างสนาม แบบเพื่อนแท้ Bridgestone นะครับพัฒนายางโดยใช้ข้อมูลจาก Ferrari เป็นหลัก สนามฟิโอราโนมูเกโรของ Ferrari กลายเป็นเหมือนห้องแลบวิ่งทดสอบของ Bridgestone รถสีแดงวิ่งเก็บข้อมูลให้ยางรุ่นใหม่ทุกวัน Ferrari นะครับไม่ได้แค่ยาง แต่ได้ยางที่เหมือนสั่งตัดมาให้เฉพาะทีมตนเอง ทีมหัวแถวอื่นๆที่ใช้ Bridgestone เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ของแบบเดียวกับ Ferrari และนั่นนะครับก็คือช่องว่างที่ Michelin มองเห็น ถ้าอยากได้การยอมรับระดับโลก ต้องโค่น Ferrari ให้ได้ เพราะ Ferrari นะครับไม่ใช่แค่ทีม แต่เป็นบัลลังก์สูงสุดของ F1 Michelin กับ Bridgestone นะครับมีสไตล์ต่างกันสุดขั้ว Michelin นะครับเป็นยางที่ขึ้นอุณหภูมิเร็ว รอบสองรอบก็เข้าช่วงทำงาน เกาะถนนจัดเหมาะกับ qualify หรือสนามเย็นๆ คล้ายกับทีมที่กล้าใส่ยาง soft ตั้งแต่ต้น หวังทำเวลาไวที่สุด ส่วน Bridgestone นะครับอาจจะไม่หวือหวาตั้งแต่แรก แต่ทนวิ่งระยะยาวได้เต็มเส้นทาง เหมือนทีมที่เลือกยาง hard ลงตั้งแต่เริ่ม แม้ไม่พุ่งตั้งแต่ต้น แต่เสถียรยันธงตาหมากรุก และเมื่อมันถูกจับคู่กับ Ferrari ที่ถูกออกแบบมาเข้ากับยางโดยตรง ชูมาเกอร์นะครับเลยกวาดแชมป์เหมือนคนที่กดสูตรโกงในเกมครับ พอ Michelin กลับมาในปี 2001 เกมก็เริ่มเปลี่ยน แม้ปีแรกนะครับจะยังเป็น Bridgestone ที่เหนือกว่า เพราะชูมัเกอร์นะครับกวาดแชมป์สบายๆ แต่ Michelin นะครับก็โชว์ให้เห็นบางสนามว่ายางของพวกเขานะครับมีศักยภาพ โดยเฉพาะกับวิลเลียมและเบเนตอง ที่เริ่มจับคู่กับยางฝรั่งเศสได้ดีขึ้น เหมือนรถที่เพิ่งหัดใช้ยาง soft แล้วเริ่มรู้จังหวะว่าต้องกดตอนไหน ปี 2002 นะครับ ไม่มีใครเถียงได้ว่านั่นคือ Ferrari ยุคโหดที่สุด Ferrari กับ Schumacher ชนะ 15 จาก 17 สนาม Bridgestone นะครับถูก Ferrari ดึงศักยภาพเต็มร้อย ส่วน Michelin นะครับเริ่มใกล้เคียงขึ้น William BMW เครื่องแรงแต่ยางยังไม่คงเส้นคงวา ผลคือ Ferrari กวาดแชมป์ทีมตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่น ปี 2003 นะครับ Michelin เริ่มกลับมา McLaren และวิลเลียม ใช้ Michelin แล้วกดดัน Ferrari ได้จริง อลอนโซนะครับคว้าชัยแรกให้เรโนที่ฮังการี และโลกก็เห็นว่า Michelin นะครับไม่ใช่ยางตัวประกอบอีกต่อไป แต่ปีนี้นะครับก็มีดราม่าใหญ่ FIA นะครับตรวจพบว่าหน้ายางของ Michelin หลังจบ race ขยายเกินขนาดที่กฎกำหนด Ferrari นะครับส่งเสียงกดดัน FIA ให้เข้มงวดขึ้น และ FIA นะครับก็เปลี่ยนวิธีตรวจกลางตาราง Michelin ต้องรีบแก้ยางใหม่ ฟอร์มทีม Michelin สะดุด Schumacher นะครับเลยคว้าแชมป์โลกที่ 6 แบบเฉียดๆเป็นการย้ำว่าในสงครามนี้กฎก็เป็นอาวุธได้เหมือนกัน ปี 2004 นะครับเรียกได้ว่า Ferrari บวก Bridgestone คือรถกับยางที่สร้างมาเพื่อครองโลก Schumacher นะครับชนะ 13 จาก 18 สนาม F 2004 ถูกยกให้เป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดตลอดกาลทุกสนาม เหมือน Ferrari นะครับลงมาโชว์ฟอร์ม Michelin นะครับสู้ได้บ้างในบางสนาม แต่ไม่มีใครต่อเนื่องพอจะหยุดรถสีแดงได้จริงๆครับ แต่แล้วในปี 2005 เกมพลิกทันที กฎใหม่บังคับใช้ยาง 1 ชุด ทั้ง qualify และ race ห้ามเปลี่ยนยางกลางทาง เว้นแต่เพื่อความปลอดภัย กฎนี้นะครับเข้าทาง Michelin เต็มๆ Renault McLaren โตโยต้าที่ใช้ Michelin ได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัด Ferrari และ Bridgestone นะครับที่เคยโหดกลับมาฟอร์ม drop ลงอย่างเห็นได้ชัด และปีนั้นนะครับ เฟอร์นันโด อลอนโซก็คว้าแชมป์โลกคนแรกของเรโนด้วยยาง Michelin เป็นการประกาศว่า Michelin ชนะศึกแล้ว แต่ชัยชนะนะครับก็ปนขม เพราะเกิดดราม่าที่อินเดียนาโพลิส สนาม US กลางปี Michelin นะครับเจอปัญหายางไม่ปลอดภัยในโค้งแบงค์ทีมที่ใช้ Michelin ทั้งหมดถอนตัวออก เหลือเพียง 6 คันที่ใช้ Bridgestone ลงแข่ง ภาพ grid โล่งๆ วันนั้นนะครับถูกจารึกว่าเป็นวันอัปยศของ F1 แฟนๆ ต่างโกรธ โห่ลั่น บางคนนะครับเดินออกจากสนาม Michelin นะครับต้องเยียวยาผู้ชมทีหลัง และศรัทธาที่สั่งสมมานาน ก็พังทลายลงในคืนเดียวครับ ปี 2006 นะครับ Michelin นะครับยังสู้สุดใจ อลอนโซกับเรโนคว้าแชมป์โลก 2 ปีติด แต่หลังจากดราม่าปี 2005 นะครับ บวกกับต้นทุนการพัฒนาที่สูงขึ้น Michelin นะครับประกาศถอนตัวหลังจบฤดูกาลเหลือ Bridgestone แค่เจ้าเดียว และนั่นก็คือการปิดฉาก Tyre War อย่างเป็นทางการครับ จากนั้นนะครับ FIA ก็ตัดสินใจว่า พอแล้วต่อจากนี้ไป F1 นะครับจะมีผู้ผลิตเพียงเจ้าเดียว เพื่อความแฟร์ ความปลอดภัย และลดต้นทุน Bridgestone นะครับอยู่ต่อจนถึงปี 2010 ก่อนถอนตัวออก และตั้งแต่ปี 2011 Pirelli นะครับก็เข้ามาเป็นซัพพลายเออร์รายเดียว ซึ่งบทบาทของพวกเขานะครับก็ไม่ใช่แค่ทำยางที่ดีที่สุด แต่ทำยางตามโจทย์ FIA ที่ต้องการให้degrade หรือสึกเร็ว พอจะสร้างกลยุทธ์บังคับให้มีpit stop ทำให้เกมยุคใหม่นะครับมีสีสันมากขึ้น Pit wall ต้องเล่นหมากรุกตลอดเวลา จะ undercut หรือ overcut จะ two step หรือ three step กลายเป็นเกมวางแผนเต็มรูปแบบครับ ทุกวันนี้นะครับหลายคนยังบ่นว่า Pirelli นะครับยางไม่ทน แตกง่าย และถ้ามองลึกๆนะครับ มันคือสิ่งที่ถูกออกแบบมา เพื่อสร้างการแข่งขันที่ลุ้นและสนุก ไม่ใช่วิ่งยาง hard ชุดเดียวจนจบแบบยุค Bridgestone ถ้าจะบอกว่า Tyre War นะครับทำให้กีฬานี้มันสุดๆ ก็คงไม่ผิด แต่ก็เสี่ยงที่สุดด้วยครับ อินเดียนาโพลิสนะครับคือบทเรียนชัดเจน ที่ทำให้ FIA นะครับเลือกปิดเกม และส่งต่อให้ Pirelli เป็นคนกลาง ที่ควบคุมทุกทีมให้อยู่ในสนามเดียวกันจริงๆครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สงครามยางนะครับคือช่วงเวลาที่ทั้งโหดมันฮาของ F1 เลยครับ มันทำให้แฟนๆนะครับตื่นเต้นสุดๆ ได้เห็นผลการแข่งขันพลิกไปพลิกมา ได้เห็นว่าทีมใหญ่พ่ายแพ้ เพราะยางไม่เข้าทาง แต่ก็ทำให้วงการนะครับเสี่ยงเสียศรัทธา เพราะความไม่แฟร์และปลอดภัย FIA เลยต้องเลือกเส้นทางเจ้าเดียว ถึงแม้มันอาจจะไม่เดือดเท่าเดิม แต่ก็ทำให้เกมนะครับกลับมาตัดสินกันที่นักขับและทีมงานจริง ๆ มากกว่าการเมืองของบริษัทผู้ผลิตยาง แล้วคุณล่ะครับ ถ้า Tyre War กลับมาอีกครั้ง คุณอยากเห็น Michelin กับ Bridgestone ชนกันอีกไหม หรือคุณคิดว่าแบบ Pirelli เจ้าเดียว คือตัวเลือกที่ถูกต้องแล้ว คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ คุณกำลังอยู่กับ CassyBank Channel ที่ที่รถทุกคันนะครับไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อ แต่คือเรื่องราว วิศวกรรม และแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดเครื่องฟังจนถึงโค้งสุดท้ายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ